รางวัล Market Leader Brand Award ในหมวดสินค้าบริโภค กลุ่มไส้กรอกแบรนด์ ซี พี ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณกิณติรัตน์บุญสมงคลนะคะ บุตรสมงคล ผู้จัดการการตลาดอาวุโส กลุ่มผลิตภัณฑ์ไส้กรอกและสไลด์ จากบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ ค่ะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณกิณติรัตน์นะคะ
กีรติรัตน์ค่ะ
ค่ะ โอ้โห ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะที่ได้มารับรางวัลกับ BrandAge ของเรา
จริงๆต้องบอกว่าต่อเนื่องมายาวนานหลายปีมากเลยแล้วค่ะ
อืม
ก็ต้องขอบคุณผู้บริโภคทุกคนนะคะ
ค่ะ
ที่ยังเห็นแบรนด์ ซี พี เนี่ยเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในใจของผู้บริโภคทุกท่านนะคะ
ค่ะ ก็ทำมานานมาก แล้ว ซี พี เองก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆ ที่ที่ expert expertise ตรงนั้น อันนี้คือในกลุ่มของไส้กรอกแล้วก็กลุ่ม slice
ไส้กรอกแล้วก็สไลซ์ค่ะก็จริงๆต้องขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติมว่าจริงๆก็แบรนด์
ค่ะ อืม
ซี พี เนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่กับคู่กับคนไทยมานานมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ หลายสิบปีนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่า
อืม
ในยุคปัจจุบันนี้เราก็ยังเป็นแบรนด์ที่ครองใจในใจผู้บริโภคอันดับหนึ่งเสมอมาจนถึงวันปัจจุบันนะคะจริงๆก็ต้องบอกว่าเราก็
อืม
รางวัลนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าไม่มีทีมงานคุณภาพของ
อืม
ซี พี จากทุกๆคนนะคะจริงๆไม่ว่าจะเป็นในแง่ของหน่วยงานของทีมการตลาดทีมขาย
ค่ะ อืม
แล้วก็รวมถึงทีมโรงงานที่เริ่มต้นตั้งแต่ที่เราคัดเลือกคัดสรรวัตถุดิบในการผลิตต่างๆ
ค่ะ อืม อืม
เพื่อให้ได้มาตรฐานความสดสะอาดปลอดภัยแล้วก็รสชาติอร่อย
ค่ะ อืม
ไปจนถึงผู้บริโภคด้วยนะคะ
อืมพอพูดว่าเติบโตมากับแบรนด์นี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่โตมากับแบรนด์เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
โตขึ้นมาได้ทุกวันนี้นะคะ เพราะว่ารับประทานไส้กรอกของ ซี พี
อ่าเช่นกันค่ะอันนี้ก็
อืม
<laughs> เจ้าตัวเองเราก็เราก็เติบโตมากับแบรนด์ไส้กรอก ซี พี เหมือนกันนะคะ
และในเชิงของ branding นะคะ อะไรที่คิดว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คนจดจำไส้กรอก แล้วก็ในกลุ่ม slice ของ ซี พี ได้ดีขนาดนี้
ค่ะจริงๆต้องบอกก่อนว่าไส้กรอก ซี พี เนี่ยจริงๆก็เราเอ่อเราไม่ไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาในแง่ของกลุ่มสินค้ามาตั้งแต่กระบวนการการผลิตที่จะต้องปลอดภัยสดสะอาดอร่อย
อืม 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 ค่ะ
แล้วก็
อืม
ต้องตอบโจทย์ความต้องการหรือเทรนด์ของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน แล้วก็รวมถึงไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอต้องบอกอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะ
เราก็มีการทำการ
อืม
research ค้นคว้าพัฒนาในแง่ของ
อืม
insight ของผู้บริโภคต่างๆด้วยในแง่ของความต้องการที่เขาเปลี่ยนไปเรามีการไปทำ
อืม
consumer immersion หรือว่าการที่จะไปหา
อืม
insight กับผู้บริโภคโดยเราเหมือนเอาตัวไปจุ่มหรือใช้ชีวิตอยู่กับผู้บริโภคเลยในตลอดระยะเวลาเป็นวันๆหรือหลายวันเพื่อให้แน่ใจว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
insight ของเขาหรือพฤติกรรมเขาเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็เพื่อให้เรามั่นใจว่าเราจะออกสินค้าผลิตภัณฑ์หรือแคมเปญกิจกรรมสนุกๆมาเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคจริงๆว่ามันเป็นกิจกรรมหรือสินค้าที่ผู้บริโภคมองหาจริงๆแล้วก็สร้างความสนุกสร้างความตื่นเต้นให้กับเขานะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม คือยิ่งสินค้าเป็นสินค้าในหมวดบริโภคแบบนี้อยู่ใกล้คนขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไปดูเรื่องของ customer insight สำคัญมาก
ถูกต้องค่ะ
ต้องรู้ว่าเขาต้องการอะไร กินอะไรแล้วอร่อย
ใช่
กินอะไรแล้วมันใช่ อันนี้คือสำคัญที่สุดเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ยังไงต้องขอขอบคุณนะคะ คุณกิณติรัตน์นะคะ จาก ซี พี ด้วยขอบคุณมากเลยค่ะยินดีอีกครั้งด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอ้โห สุดยอดจริง ๆ นะคะ บอกแล้วค่ะว่าคุณผู้ชมว่าหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญในการทำ branding ก็คือเรื่องของ customer insight การที่เข้าไป crack ดูค่ะว่าผู้บริโภคของเราที่เป็น target customer เราเนี่ยเขาชอบอะไร เขาบริโภคอะไรแบบไหนนะคะ เราต้องรู้ใจผู้บริโภคให้มากที่สุด เราถึงจะรู้ว่าสินค้าแบบไหนถึงจะตอบโจทย์ที่สุดนะคะ